ก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
เธอคือสาวที่รักและมีความศรัทธาในประวัติศาสตร์กรุงเทพมหานคร เป็นผู้ก่อเกิดพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนคร เพื่อเผยแพร่ความรู้แก่คนไทยที่ใคร่อยากรู้ประวัติศาสตร์ และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ กรุงรัตนโกสินทร์จะมีอายุครบ สองร้อยสามสิบ ปี ร่วมย้อนรำลึกถึงเรื่องราวการสมโภชพระนครทั้ง สี่ ครั้ง พร้อมชมของที่ระลึกสุดหายาก กับจันทการคล้อยสาย ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนคร
สวัสดีครับ
สวัสดี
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 ครับ
ครับผ
ค่
สวัสดีครับ
อ.ฮะสวัสดีครับ
ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์
เฉลิมพระนครค่ะ
พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนครนะครับอยู่ที่ไหนนะครับ
ใช่ค่ะ อยู่ลาดพร้าวซอย สี่สิบสามค่ะ
ลาดพร้าว สี่สิบสาม ท่านผู้ชมครับโอ้โหน่าสนใจมากเพราะพรุ่งนี้จะเป็นวันสำคัญ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับของคนกรุงเทพอ่ะพูดง่ายๆยังไงฮะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะอือฮึ ต้องเล่าย้อนหลังไปนิดนึงค่ะ เมื่อตอนพศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า
โอ้นานเลยฮะไม่นิดหนึ่ง
นะคะในวันที่ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยค่ะพระองค์ท่านรัชกาลที่หนึ่งมีพระราชพิธีลงพระหลักเมืองนะคะนั่นก็ถือว่าวันนั้นเป็นวันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ของเรา
ครับ เออ
อืม
ถ้า
ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองสามสองห้า
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ แต่ว่าถ้าเอาแบบภาษาเด็กๆเข้าใจก็คือเป็นวันเกิดของกรุงรัตนโกสินทร์
เออ
เวลาที่มีคนมาชมพิพิธภัณฑ์ก็ต้องพูดอย่างนี้ เพราะว่าน้องๆก็จะงงกับการว่าสถาปนา
คืออะไร
อ๋อสถาปนามัน
ใช่ ถูกต้องเราก็เลยต้องอธิบายว่าเป็นวันเกิดใช่วันเกิดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ
วันเกิด
จากเออจากวันนั้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ใช้เวลาอีก สาม ปีค่ะ ถึงเออได้มีการสร้างพระนครจนเสร็จสิ้นสมบูรณ์ รวมกระทั่งสร้างวัดพระแก้วจนเสร็จสมบูรณ์ด้วย
อ๋อเลยโอ้โห
นะคะ เพราะว่าไม่ได้มีแมคโครหรืออะไรใหญ่ๆที่จะมาสร้างได้ใช้แรงคน
ใช้แรงคน
สามปี
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ครั้งนั้นเป็นการฉลองครั้งแรก
อืมอืม
แต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันไว้ตอนนั้นยังไม่มีกล้องถ่ายรูป
อืม
อืม
นะคะ ก็มีเพียงแต่เขียนบันทึกไว้ว่ามีงานฉลอง สามวัน สามคืนรอบพระนคร
อืมอืม
นะคะ แต่พอผ่านมาปุ๊บนะคะ อีกหนึ่งร้อยปีผ่านเข้าไปก็คือ สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า
ครับ
คราวนี้นะคะเป็นงานใหญ่แน่เลยเพราะว่าครบหนึ่งเออหนึ่งร้อยปีแล้วซึ่ง
หนึ่งศตวรรษพอดีเลย
ใช่ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเมืองต่างๆเนี่ยค่ะเขาจะต้องฉลองกันที่ร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อยขึ้นไปใช่
ถูกต้อง มาลงล็อกเลขพอดี
ใช่ค่ะถูกต้อง เวลานั้นคือตรงกับยุคของรัชกาลที่ห้า
อ๋อ
นะคะท่านมีพระประสงค์ว่าเราควรจะจัดงานใหญ่
โอ้โห
นะคะการจัดงานใหญ่เนี่ยคือการที่ต้องรวมสยามทั้งหมดเวลานั้นเป็นสยามทั้งหมดคือมารวมกันเพื่อที่จัดงานนี้ให้ได้
ครับ ครับ
นะคะทีนี้การมาจัดงานเนี่ยต้องนิดนึงถ้าตอนนั้นเรายังไม่มีรถไฟ
ครับ
ยังไม่มีเออรถไฟฟ้าใต้ดินหรืออะไรทั้งสิ้น
ครับ
นะคะแต่ละคนก็สัญจรไปมาเนี่ยยากมากนะคะท่านก็เห็นว่าสิ่งดีๆต่างๆที่อยู่ทั่วประเทศของเราควรจะมาจัดแสดงนะคะ
เออ
อืม
เออ
จึงจัดเป็น exhibition ครั้งใหญ่ที่สุดของสยาม
เออ
ลองทายนะคะว่าจัดที่ไหน
สนามหลวง
ถูกต้องเลยค่ะเก่งมากๆเลยค่ะที่ท้องสนามหลวง
พี่หนูเกิดทันด้วยเหรอคะ
แล้วนี่คือ
โอ้ยผม
อ๋อ
ภาพ
เดา
ไม่ใช่
ค่ะอ่ะฮะ
นี่คือภาพอะไรฮะ
เออนี่เป็นยุครัชกาลที่เจ็ดค่ะ
อ่า
อันนี้อันนี้ยังไม่ถึงอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ถึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ่าอ่าแล้วยังไงต่อฮะ
ค่ะ
อ่ะอย่าง
ค่ะ
ร้อย
รัชกาลที่
ก็
ปี
ห้า
ใช่ก็มาจัดเป็น exhibition ด้วยนะคะมีการแสดงเกลืออย่างเงี้ยค่ะข้าวพันธุ์ต่างๆนะคะใช่ถูกต้องค่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะตอนร้อยปีเนี่ยนะคะก็มีสิ่งอื่นๆอีกมากมายแน่นอนที่สุดเลยนะคะพระองค์ท่านเล็งเห็นว่าเราควรจะมีเหรียญที่ระลึกเพื่อที่จะระลึกถึงการนี้เพื่อที่ให้ลูกหลานต่อไปอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะได้เรียนรู้นะคะมีเหรียญเหรียญนี้เลยค่ะ
เกลือเออ อืม อืม
จับได้นะคะเชิญชมเลยค่ะ
เหรียญเมื่อเมื่อร้อยปีเหรอฮะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ท่านผอจับนิ่งๆอ่ะให้ให้กล้องได้ถ่ายหน่อยนะฮะ
นะคะอันนี้เรียกเหรียญสัตพันษาเออสัตพัฒมาลานะสัตพัฒมาลา
นี่เหรียญนี้นะ สัตพัฒ สัตพัฒมาลามาลาที่แปลว่าหมวก
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผม
หมวกเหรอฮะ
เออไม่ใช่ค่ะนี่ค่ะ
ช่วยถือ
ฮะ
อ่าอย่างนี้ดีกว่า
อ่าอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อนี่เป็น
เราจะเห็นว่ามีพระพักตร์ของรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่ห้าอยู่บนเหรียญ
อ๋อห้าพระองค์
นี่เป็นเหรียญแรกใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
โอ
นะคะสังเกตนะคะรอบๆเหรียญ
้
จะมีแฉกแฉกด้วยมีรัศมี ลองทายสิคะว่ามีรัศมีกี่เส้น
เออ สิบเส้น
โอ้โห
หนึ่งร้อยเส้นค่ะ
นี่เหรออ๋ออ๋อ
คูณ
อ๋
อ๋อนี่
<laughs> ใช่
อ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะถูกต้องค่ะรัศมีหนึ่งร้อยเส้นเพื่อแสดงว่าเป็น
ร้อยปี
โอ้
งานร้อยปี
โห
โหนี่เหรียญอายุร้อยปีแล้วนะ
อ่านะคะ ร้อยกว่าปีแล้วค่ะร้อยแปดสิบปีแล้ว
เหรียญฉลองกรุงหนึ่งร้อยปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ห้าแผ่นดินเนาะ
ใช่ค่ะเหรียญนี้
ค่ะ
โอ้
มีความสำคัญขนาดที่ว่าหนังสือพิมพ์ลอนดอนนิวถึงก็ลงข่าวเลยนะคะว่าสยามประเทศ
นี่ฮะ
มีอายุครบหนึ่งร้อยปีได้จัดทำเหรียญที่ระลึกขึ้นหนึ่งเหรียญนี่ค่ะ
อันนี้มีค่ะเออเดี๋ยวอันนี้
จากลอนดอนนิวนะฮะ
ใช่ค่ะ
พี่กนกเชิญอ่านเลยค่ะ
เออเอ
โอเคเข้าใจแล้วครับ
อ ครับ มากครับ
นะคะ
ฉีกหน้ากันเข้าไป
ถัดไปนะคะอย่างหนึ่งนะคะ
สองคนนี้
เออเราทราบอยู่แล้วว่าวัดพระแก้วเนี่ยสร้างมาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง
ถูกต้อง
แน่นอนที่สุดเมื่อถึงตอนร้อยปีก็มีอายุร้อยปีด้วยนะคะผ่านร้อนผ่านฝนมาเยอะมากๆนะคะก็มีการเออซ่อมต้องซ่อมแซมพระองค์ท่านก็เลยเกณฑ์คนเออทุกคนที่มีฝีมือมาช่วยกันซ่อม
ครับ
ครับ
นะคะแต่ซ่อมกันทำเนี่ยคือยากมากอยู่แล้วนะคะเพราะวัดพระแก้วทั้งวัดนะคะทุกคนช่วยกันจนกระทั่งเสร็จก่อนงานสี่วัน
อืม
นะคะพระองค์ท่านจึงพระราชทานเหรียญเหรียญนี้ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่หายากมากๆใช่ค่ะ
นี่ใช่ไหม สองเหรียญนี่เหรอฮะ
ใช่ค่ะเหรียญบูรณะวัดพระแก้วตอนหนึ่งร้อยปี
อืม
อ่าแต่
อ๋อเหรียญบูรณะวัดพระแก้ว
ใช่ด้านหน้าเหรียญจะเป็นพระองค์ท่านรัชกาลที่ห้า
พระพัก และนี่เป็นด้านหลังแล้ว
ด้านหลังก็จะเป็นวัดพระแก้วในเวลานั้นที่บูรณะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห อันนี้จับไม่ได้นะ
ขออนุญาต
อันนี้จับไม่ได้ฮะ ผมโทษนะผมหายใจแรงก็ไม่ได้เดี๋ยวมันแบบ
พี่กนกกั้นหายใจไว้ค่ะ
นี่ไม่มีกรอบกระจงกระจกเลยเหรอฮะ
ค่ะก็เอามาให้ทุกคนเห็นเพราะว่าถ้ามีกระจกก็ยิ่งถ่ายให้ดูยากมาก
โอ้โหเลยฮะ
อันนี้
อ๋อเดี๋ยวจะ
ขึ้น
เป็นเหรียญแรกที่มีพระพักตร์พระองค์ด้วย
สะท้อน
ใช่ค่ะถูกต้อง
อยู่บนเหรียญ
อือหือ
ใช่ค่ะ
อืม
นี่ฮะโอ้นี่กล้องจับชัดมาก
เราจะเห็นว่าพระพักตร์พระองค์ท่านคือยัง
ด้านหลังนี่ด้านหลังนี่ด้านหน้า
ทรงพระเยาว์มาก
โอ้ย
อืม โอ้เดี๋ยวนี้มีคุณค่ามากนะครับเก่าแก่มาก
ใช่ค่ะใช่
แล้ว
อ่าต่อมาฮะ
ค่ะผ่านจากหนึ่งร้อยปีไปเข้าไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบปีซึ่งตรงกับรัชกาลที่เจ็ดใช่ค่ะแต่ก่อนไว้ให้ดูนะคะ
ให้ดูคลิปก่อนไหม ก่อนให้ดูคลิปทำไมฮะ
รัชกาลที่เจ็ดเออท่านพระองค์ท่านมีพระราชประสงค์ว่า พระนครกับฝั่งธนเนี่ยตอนนั้นไม่มีสะพานที่จะเชื่อมถึงกันได้สะพานที่
เออ
เราเราท่านท่านสามารถเดินไปเดินมาได้ต้องข้ามด้วยเรือ
เออ
จึงมีพระประสงค์ว่าให้สร้างสะพาน นะคะวันที่เปิดสะพานคือวันที่หกเมษายน
อืม
แล้วเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ
นี่ภาพนิ่ง
ใช่เออนี่เป็นภาพนิ่งวันที่เปิด
อ่า
ภาพนิ่ง
สะพานแต่ว่าเรามีเป็น
และนี่เป็นคลิปมีคลิปด้วยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห
วันเปิดสะพานพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
ใช่ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมฮะ
วันที่หกเมษายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
สองสี่เจ็ดห้านะฮะ
ใช่
ร้อยห้าสิบปีกรุง
สมัย รัชกาลที่เจ็ด
ใช่ค่ะพระวิสูตรยังคงคุมอยู่นะคะ
รัตนโกสินทร์
โอ้โห
อ่าอีกสักครู่เนี่ยค่ะ ก็จะค่อยๆเปิดออกนะคะ
นี่ฮะ โอ
ต้องบอกนิดนึงว่าภาพยนตร์ชุดนี้เป็นภาพยนตร์ที่หาชมกันได้ยากเนื่องจากว่า
้
เรียกว่าฝ่าจะค้นคว้ามาได้เนี่ยก็ยากมากอยู่แล้วแล้วก็ดูสภาพฟิล์มนะคะก็จะชำรุด
ครับ
อืม
ไปนี่ค่ะพระองค์ท่านรัชกาลที่เจ็ด
นี่ฮะ
โอ้โห
นะคะเสด็จพระราชดำเนินไปเปิดพระวิสูตร
สองพัน
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ค่ะทุกครั้งที่เราอธิบายนะคะสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าน้องๆก็จะนึกถึงการเปลี่ยนแปลงการ
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
ใช่
ปกครองลืมเหตุการณ์นี้ไป
ใช่ เรามีสะพานข้ามข้ามจากจังหวัดพระนครนะฮะไปที่กรุงธนบุรีโอ้
ค่ะ ธนบุรีใช่ค่ะถือเป็นสะพานแรกเลยนะคะ
โอ้สะพานพระพุทธยอดฟ้านะ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่เป็นวินาทีสำคัญเลยนะฮะ
พระองค์ท่าน ใช่ค่ะ
นี่เพิ่งได้ชมนะเนี่ย โอ้ฟิล์มนี่หายากจริงนะฮะ
ยากมากๆเลยค่ะ
ได้มาจากไหนอะคะ
ต้องบอกว่าทำงานเป็นเครือข่ายอันนี้ได้อนุเคราะห์มาจากหอภาพยนตร์แล้วก็หอจดหมายเหตุกรมประชาสัมพันธ์
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
โอ้โห
นะคะก็ทราบว่าเราจะมามาเผยแพร่ใช่ใช่ค่ะอันนี้เป็นเวลากลางคืนแล้วค่ะ
นี่ตอนกลางคืนท่านผอ.
ต้องมีเออในเวลานั้นเพิ่งจะมีโรงไฟฟ้า
อ่า
นะคะก็มีการประดับไฟกันอย่างสวยงามรอบบริเวณอาคาร
อ๋อ
แถวนั้นมีโรงไฟฟ้าวัดเลียบ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์บริเวณเชิงสะพานพุทธที่เปิดไปแล้วมีพิพิธภัณฑ์พระองค์ท่านก็เสด็จไปเยี่ยมชมพิพิธ
อ่า โอ้โ
โอ
ภัณฑ์ด้วย
ห
้
นะคะ
นี่ฮะ โอ้โห
โอ้ของหายาก
สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะในการที่เปิดสะพานพุทธครั้งนี้ค่ะมีการแสดงมหรสพต่างๆมากมายมากเลยอะค่ะ
ฮะ
มีจากทั่วประเทศเนี่ยมาร่วมกันแสดงแต่ว่าคณะที่มาเนี่ยเยอะมากแล้วก็ผู้คนสนใจพระองค์ท่านรัชกาลที่เจ็ดเห็นว่าในเมื่อมีการแสดงขนาดนี้ทุกคนพร้อมใจขนาดนี้น่าจะมีรางวัลที่จะพระราชทานให้
อืม อืม
อืม
นี่ค่ะพระองค์ท่านสั่งผลิตเป็นถ้วยรางวัลพระราชทานให้กับคณะที่สามารถจะแสดงได้มากที่สุดมีผู้ชมมากที่สุด
เออ
อืม
รับพระราชทานจากพระหัตถ์ของพระองค์ท่านเลย
โอ
โอ้โ
อ่านี่
้
ห
ค่ะให้ชมกันใกล้ๆเลยค่ะ
อุ้ยถือจับได้ด้วย
อ่า
เชิญเลยค่ะ
ได้ได้ได้
ตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้านะฮะ
หน้าเหรียญ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
สองสี่เจ็ดห้าตอนนี้ก็แปดสิบปีแปดสิบปีแล้วถ้วยใบนี้แปดสิบปีแล้วนะฮะ
แปดสิบปีใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะเป็นเนื้อเงิน
มีพระพักตร์ของพระองค์ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ทำเพื่อสำหรับงานฉลองพระนครหนึ่งร้อยห้าสิบปี
อืม
มอบให้ใครนะฮะอันนี้มอบให้ใครนะครับ
จะมี มอบให้กับคณะแสดงที่มาจัดมหรสพแล้วมีผู้ชมมากที่สุด
อ๋อ
มีคณะเวลามีเวลาการแสดงมากที่สุดจะได้รับรางวัลไป
เขียนไว้ว่า
เราจะเห็นว่าอ่าค่ะ
เขียนว่า
อ่าที่ระลึก ในการที่ได้จัดมหรสพเล่นสนองพระเดชพระคุณในงานพระราชพิธีสมโภชพระนครและปฐมบรมราชานุสรณ์พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เราจะเห็นว่า
ขอบคุณมากขอบคุณมากที่จะมอบให้กับทาง
โอ้ย
เอามาให้ชมเฉยๆครับให้ชมเฉยๆอ่
ค่ะ
ค่ะต่อมาค่ะ
า
ค่ะ
โอ้โหดีๆวางดีๆวางดีๆ
เหลือเวลาค่อนข้างน้อยค่ะอ๋อค่ะ
อ่าค่ะ
วางดีๆ
หลังจากสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ไปแล้วนะคะก็คือ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
เอาละฮะ
เป็นยุคที่พวกเราทุกคนคุ้นเคยกัน
สองร้อยปีกรุงรัตนโกสินทร์
ใช่ค่ะมีงานสองร้อย ปีรัตนโกสินทร์
นี่ฮะ ทั้งหลายทั้งปวงนะฮะแผ่นเสียงนี้ผมคุ้นมากเลย
ทั้งหลายทั้งปวง นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเลยนะคะที่สำคัญที่สุดเลยนะคะในงาน สองร้อย ปีรัตนโกสินทร์เนี่ยนะคะเป็นครั้งแรกของงานสมโภชกรุงที่มีการออกแบบตาสัญลักษณ์
อืม
ค่ะ เอ่อท่านผู้ชมจะสังเกตว่าตาสัญลักษณ์เนี้ยใช่ค่ะใช่ค่ะจะตามบ้านของทุกคนนะเวลานี้บางทีตามตู้โชว์ก็ยังเห็นนะคะเป็นจานจานโชว์บ้างเป็นอุปกรณ์ทั้งหลายเครื่องเรียนอะไรพวกนี้บ้าง
คือตรานี้นะฮะคือตรานี้นะครับ โอ้นี่แม้กระทั่งนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ฉีดกันฉีดฉีดกันยุงเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้เป็นที่ฉีด
ยังมีตราสัญลักษณ์
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
แสดงว่านี่จำหน่ายในปี
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเหมือนกัน
โอ้
นี่นะคะ
แป้งน้ำแป้งน้ำเสริมสวยจำปาทองมีตราสัญลักษณ์
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ นี่กระป๋อง
แม่
ซึ่ง
มีตรา
แก้วแก้ว
ถ้า
สัญลักษณ์เออใช่แก้วแก้ว
<laughs> ในเวลานั้นเป็นแก้วที่ไทยแล้วก็คือให้ให้บีบให้แตกซะยังดีนะคะยังมีหลงเหลือมาถึงเวลานี้แต่สภาพตอนนี้ก็คือ
ฉีดหน้ากันเข้าไป
กรอบแล้ว
ก็กรอบแล้วเหมือนกันค่ะต้องทนุถนอมเหมือนกัน
กรอบแล้วโอ้ และนี่นี่ฮะ
สิ่งที่พี่กนกถ่ายรูปเป็นอย่างแรก
ใช่ ลอตเตอรี่ งวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าโอ้โห อันนี้ถูกถูกรางวัลไหม
ตรวจหรือยัง
ไม่ถูกค่ะ
ไม่ถูกนะ
แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว
ไม่ถูกทำไมไม่ยัดทิ้งอ่ะ
นั่นจะก็จะมักจะยับทิ้งไปไม่ได้ค่ะด้วยใจรักขอเก็บไว้ก่อน
โอ้นี่ฮะ มีสามใบโอ้โหตอนนี้มูลค่าเนี่ย
ขอขอหยิบชิ้นนี้อีกทีนะคะน้องๆอาจจะ
ไม่คุ้น
ไม่ทันดิฉันก็ไม่ทันอันนี้อะไรนะ
เออ
เหรอ
แหมเดี๋ยวถ้วยปาหน้าเลย นี่ฮะก็เติมเติมน้ำมันลงไปในนี้อ่ะเด็กๆใช่ไหมหมุนไอ้นี่ออกได้แล้วเติมน้ำมันลงไปแล้วก็หมุนกลับแล้วก็ฉีด
ที่ฉีดยุงลูก เออ
ฉีด
อ่า
ผมไม่รู้ฉีดเอาฉีดได้เนี่ยแล้วก็ฟู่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 
อืม
โอ้โห
ก่อนจะมาถึงไอ้ที่เป็นไม้เทนนิสตียุงอะนะมันมีอย่างนี้มาก่อนนะ
คลาสสิกมาก
รวมถึงไปเป็นสัญลักษณ์อย่างเป็นนาฬิกา
นี่ค่ะ
นี่
อย่างนั้นด้วย
ใช่เป็นนาฬิกาด้วยแต่มีนิดนึงค่ะสัญลักษณ์นี้มีความหมายด้วยนะคะความหมายของสัญลักษณ์นี้คือว่าพระนครที่สวยงามเราแทนด้วยรูปพระวิมาน
ฮะ ครับ พระ
ค่ะ
นะคะใช่ที่มีอายุมาจนถึงสองร้อยปี
วิมานสวยงาม
เราเทวดาทั้งหลายมาร่วมแสดงความยินดี
อืม อื
อ่าเนี่ยค่ะมาร่วมแสดงความยิ้นดี
มโอ
นี่คือพระวิมาน
ในครั้งนี้
โอ
ใช่ค่ะ
นะครั้บและนี่คือเรา
เหล่า
ที่แสดง
เทวด
ใช
เทวดา
า
่
โอ้โหคลาสสิก
ค่ะ
คลาสสิก
แต่มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆแน่นอนที่สุดวัดพระแก้วก็มีอายุมาถึงสองร้อยปีด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ
อืม
ในเวลานั้นพระองค์ท่านรัชกาลที่เก้าท่านพระราชทานให้สมเด็จพระเทพเป็นแม่งานทรงเป็นแม่งานในการบูรณะทั้งหมด
ค่ะ
อืม
ก็ต้องมีการเรี่ยไรทุน
อืม
นะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยในเมื่อมีการเรี่ยไรทุนท่านก็สั่งผลิตเป็นเหรียญทองคำพระแก้วสาม้ฤดู
โอ นี่นะฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ทองคำเลยนะครับ
ใช่ค่ะนี่เป็นเหรียญทองคำเลยค่ะ
โอ้พระแก้วพระแก้วมรกตสามฤดูฮะ
ใช่ค่ะหาชมได้ยากมากแล้วนะคะ
โอ้โห
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เหมือนกันอื
ใช่ค่ะในปี
ม
เพื่อที่จะระดมทุนในการเรี่ยไรไปบูรณะวัด
ของทั้งหมดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ไปหาชมได้ใน
พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนครค่ะค่ะ
นะฮะยังมีอีกใช่ไหมฮะที่พิพิธภัณฑ์
ยังมีอีกเยอะมากมายเลยค่ะ
และพรุ่งนี้ก็จะเปิด
เปิดให้ชมวันพรุ่งนี้และวันอาทิตย์ค่ะสองวัน
พรุ่งนี้ วันอาทิตย์นะ
สองวันเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะจริงๆ
ตั้งแต่กี่โมงฮะ
เออสิบโมงเช้าค่ะเป็นต้นไปแต่ขอนิดนึงนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ยี่สิบเอ็ดเมษายนตัวจันทการเองก็จะต้องไปบูเออไปสักการะพระหลักเมืองเหมือนกันค่ะ
ครับ
อืม
อ๋อ
ขอเป็นความกรุณาว่าอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านไปสักการะพระหลักเมืองในวันพรุ่งนี้เพื่อที่เราจะได้น้อมรำลึกถึงวันคล้ายวันเกิดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ของเรา
เออ อืม
อืม
นะคะอีกอย่างหนึ่งเพื่อเป็นสิริมงคลที่เราได้มีโอกาสเกิดบนแผ่นดินนี้แผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้
อืม ศาลหลักเมืองนั่นเองใช่ไหมฮะโอ้โหนี่สำคัญมากฮะ
ใช่ค่ะที่ศาลหลักเมืองค่ะเดินข้ามฝั่งไปนิดนึงก็ไปวัดพระ
ศาลหลักเมือง วัดพระแก้ว
พระแก้วแล้ว
แก้วใช่ก็ถือว่าครบเลย
เดินข้ามฝั่งไปนะไม่อย่าเดินข้ามไปทางกระทรวงกลาโหม มันจะไปเจอปืนอย่าง
คนละที่
ค่ะ
ใช่
เนี่ยลาดพร้าวสี่สิบสามใช่ไหมคะ
แล้วก็
ใช่ค่ะสี่
อ่า
ลาดพร้าวสี่สิบสามสิบโมง
สาม รบกวนนิดนึงนะคะเออมีเว็บไซต์ด้วยเว็บไซต์ชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกมิวเซียม ดอท โอ อาร์ จี
อื
แบงคอกมิวเซียม
ม
museum ดอท
ดอทโอ
โออาร์
อาร์จี
จีค่ะแล้วก็ใน Facebook Facebook ใช้ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนครไปพูดคุยกันได้
นะฮะ Museum
ภาษาไทยเลยนะครับใน
ใช่
โอ้ยโอ้
Facebook
ค่ะถูกต้องค่ะแล้วก็ไปจองเข้าชมได้ด้วยค่ะจองเพื่อที่จะเข้าชมสำหรับวันอาทิตย์นี้
โหเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เข้าไป เออ โอ้โหฮะต้องไป
แต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็เปิดให้เข้าไปชมได้เหมือนกัน
พรุ่งนี้ต้องขอว่าขอเป็นว่าเป็นวันอาทิตย์วันเดียวเลยเพราะวันพรุ่งนี้มีพระหลักเมืองที่จะต้องไปเหมือนกัน
เอาวันอาทิตย์วันเดียว อ่
อ๋
แล้วก็ไปวัดพระแก้ว
า
อ
ด้วย
โอเค
อ๋อ
นะคะก็ขอเป็นรวมกันทั้งหมดเป็นวันอาทิตย์ค่ะและจะ
วันอาทิตย์
เออเออ
นำชมทุกอย่างให้ครบหมดเลยค่ะ
มีคำอธิบายพร้อมหมด
วันอาทิตย์สิบโมง
ใช่ค่ะสิบโมงเป็นต้น
สิบโมง
โอ้โห
ไปนะคะ ยังไงก็เข้าไปจองชมในเว็บเออในเว็บแล้วก็ใน Facebook ด้วยค่ะ
Facebook ได้
เออน่าสนใจนะฮะโดยเฉพาะใน
อืม
Facebook เข้าไปนะครับชื่อตรงตัวเลยพ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนคร
ิพิธภัณฑ์ เฉลิมพระนคร
ยังมีของของเก่าๆของที่มีความหมายให้ชมอีกเยอะ
ใช่ค่ะ อีกเยอะมากๆนี่เพียงเพียงส่วนน้อยๆเนื่องจาก
อยู่กัน
อืม
ว่า
อยู่ที่เดียวกันกับ
พิพิธภัณฑ์ธงชาติไทย
ของอาจารย์
ใช่ค่ะถูก
อ
อ๋อ
ต้องค่ะ
เหืรอฮะเออไปได้ดูสองต่อเลย
ม
ใช่ค่ะครบหมดเลยค่ะ
อืมค่ะ
ผมทึ่งมากนะโดยเฉพาะอะไรนะคลิป คลิปที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะ
ไม่เคยเห็น ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ฉลองกันเจ็ดวันเจ็ดคืน
ใช่ค่ะอืม
นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบปีตอนนั้นกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะกรุงรัตนโกสินทร์กับกรุงเทพแตกต่างกันยังไง
ใช่ค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะกรุงรัตนโกสินทร์คือยุคยุคหนึ่งของรัตนโกสินทร์คือการเริ่มต้นทั้งหมดแต่กรุงเทพเนี่ยคือจังหวัดหนึ่งที่เป็นเมืองหลวง ในเวลาสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
อ๋อ
เนี่ยค่ะการจัดงานไม่ได้จัดแต่แค่ที่กรุงเทพเท่านั้นเราจัดครอบคลุมไปจนกระทั่งถึง ต่างจังหวัดขนาดมีการสร้างสะพานที่จังหวัดตากเพื่อรำลึกถึงงานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ก็มี
โอ้โหเลยฮะ
นะคะ
อ๋อ
ที่จังหวัดตากเลยฮะ
ภาคใต้ก็ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อืม
คือจัดงานกันทั้งประเทศคะแนนรัตนโกสินทร์ของเราก็คือทั้งหมดที่เป็นไทยนะวันนี้
กรุงเทพเป็นเพียงแค่จังหวัดหนึ่งของรัตนโกสินทร์
ใช่ณเวลานี้ถูกต้อง
อ๋อฉะนั้นจะบอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันกรุงเทพสองร้อยสามสิบปีไม่ถูก
อืม
ไม่ถูก
ไม่ถูกใช่ไหม
ต้องรัตนโกสินทร์เลย
รัตนโกสินทร์สองเลย
ต้องกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
โอ้โหนี่ฮะ ภาพหาชมยากมากนะฮะ
ค่ะ
นี่เป็นสะพานแบบเปิดได้อะสะพาน
โอ้ส่วน
ใช่ค่ะอือฮึ
พุทธ ทุกวันนี้ก็ยังเปิดใช้อยู่นะฮะ โอ้โหทึ่งมากๆ
และรายการเราเก็บมาให้ดูไม่หมดนะคะเพราะงั้นวันอาทิตย์สิบโมง
ค่ะใช่ค่ะยังไงต้องจองล่วงหน้านิดนึง
จอมขวัญก็จะไปที่ลาดพร้าว สี่สิบสาม พบคุณจอมขวัญกับท่านผอ.ได้นะฮะ
ค่ะ
จะคอยเดินเสิร์ฟน้ำให้ละกันคงให้ความรู้อะไรไม่ได้
ใช่อันนั้นรู้อันนั้นรู้ วันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับ
ค่
ครับขอบคุณค
ขอบ ขอบ
ะ
รับ
คุณที่เอาของหายากมาให้ได้ชมกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราลาไปพร้อมกันเลยนะคะพรุ่งนี้
แล้วเดี๋ยว ได้ฮะ
ยี่สิบเอ็ด เมษายนครบรอบสองร้อย
ค่ะ สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบ
สามสิบ
ปีกรุง
ปี
ปีค่ะ
รัตนโกสินทร์ของเรา
ค่ะส่วนวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เช้าข่าวข้นคนข่าวเช้า